ใส่ครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้เอา ซุปเปอร์โลเนาะ
ปริมาณเท่าไหร่คะ
มันตัวนี้ใส่ครั้งเดียวเราขนาดนี้พอละ
ห่างๆต้นสักระยะ
ประมาณนี้ส่งพุ่ม ครับ เอาลองสาวสวยลองมาใส่ดูไหมครับ
ค่ะ
<laughs> ลองใส่ดูสิ
ใส่ต้นนู้นนะคะ
โอเคใส่ตัวนี้ นี่นะครับใส่เลย
ก็จะปึ๊บ
คือคือปุ๋ยนาโนเทคตัวนี้มันดีตรงที่ว่าหนึ่งเราไม่ต้องฝังในดินก็ได้ไม่เป็นไรต่อให้แดดสามร้อยองศาก็ไม่สามารถจะทำลาย
ใส่อีกหน่อยไหมคะ
อืมอืม
ธาตุอาหารระเหิดระเหยได้นะครับมีแต่เดี๋ยวว่าจะดูดตอนกลางคืนเนี่ยสามารถจะดูดซับน้ำทำงานได้เลย
ค่ะ
ถ้าเราจะพูดว่าเราจะใส่เนี่ยครั้งละหนึ่งกำมือ
หนึ่งกำมือก็ยุ่มไม่ยุ่มพอสมควร
หรือ ขยุ่มขยุ่มพอแล้วก็
เพราะ พอใส่มากมันก็อยู่ในดินครับ
รอบๆทรงพุ่มเนี่ยค่ะ
รอบๆทรงพุ่มค่ะ
ส่งพุ่มครับ ครับถ้าประหยัดแล้วก็เอาช้อนกินข้าวเขาเรียกช้อนแกงเนาะตักใส่
เรียบร้อยแล้วค่ะ ช้อนแกง
ถึงสี่ส่วนต้นนี้น่าจะอยู่วันสี่ส่วนนี่อยู่วันส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งค่ะ
แต่วันนี้เราใส่ปุ๋ยนาโนเทคของผู้ชนะสิบทิศแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้ฉีดเซลลาดแต่สองต้นมันเท่ากันก็เลยมองไม่ออกว่าต้นไหนกันแน่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับอาจารย์เดี๋ยวเรามาฉีดเซลลาดกับกรีนคาร์บอนเพราะให้มันออกลูกสมบูรณ์นะเหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วต้นนี้ล่ะทำไมมันใหญ่ปกติแต่
อันนี้มันมันใหญ่ของมันอยู่แล้ว
มันใหญ่อยู่แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยก็เลยใหญ่ไปเลย
คือเราเราทดลองแค่สองต้นนี้ไง
อ๋อ
ก็เดี๋ยวน่าจะต้องใส่ให้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
แต่แต่ดูเหมือนว่ามีมีแอบโรยๆมีเหมือนกันนะคะ
เพราะนั้นนะสิ
เหรอ
เราพิสูจน์แต่เราใส่นะใส่นะ
ใส่ใส่ค่ะป้านาใส่
ใส่ ก็ใส่นะ
ใส่จ้ะ
เพราะมันอยู่ใกล้เลยใส่
ที่มันอยู่ใกล้แล้วไหนๆก็โรยๆไปเลย
เราว่าใส่ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเนาะใส่ไป
อืม
ใช่
เถอะ ครับคุณลุงเกษตรครับตอนนี้เรามาอยู่ที่แปลงฟาร์มเห็ดป้านานะครับที่ลาดหลุมแก้วซึ่งวันนั้นนะครับเราได้มาเยี่ยมป้านานะครับ
ฟาร์มเห็ดป้านาครับผม
เราเราก็มา
สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้คืออยากจะแนะนำนิดนึงนะครับ
ครับผม ก็
วันนี้เรามากับทางฝ่ายวิชาการตลาดนะครับที่เมล็ดพันธุ์ศูนย์เมล็ดพันธุ์
ตลาดสี่มุมเมืองครับ
แล้วก็มาจากฝ่ายตลาดของทางบริษัทปุ๋ยผู้ชนะสิบทิศของเราด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ทางพี่สุพจน์ครับผมพี่สุพจน์เป็นผู้ปฏิบัติจริงในแปลงนี้วันนั้นรู้สึกจะมีทั้งหนอนมีแมลงมีเชื้อราต่างๆนะเราก็จะมาแก้ไขกันแต่ที่แน่ๆนะครับเรามาท้าพิสูจน์ตอนที่เราใช้ นวัตกรรมเนี่ยทางออร์แกนิกเพื่อการเกษตรเป็นนวัตกรรมใหม่เดี๋ยวทาง ทางนี้มีประสบการณ์ยังไงเดี๋ยวให้คุณยุ้ยลองสัมภาษณ์เลยดีกว่านะครับ
ทราบว่าก่อนหน้าเนี้ยมะเขือตรงเนี้ยมันจะมีทั้งต้นที่แบบว่าเล็กแล้วก็ต้นใหญ่ไม่เท่ากันถูกต้องไหมคะแล้วก็พอใส่นวัตกรรมของเราเข้าไปออร์แกนิกตรงนี้เข้าไป ผลคือคือต้องให้พี่สุพจน์อธิบายนะคะ เพราะว่าวันที่ก่อนใส่พอดีตัวเองไม่ได้มาเห็นกับตาเพราะฉะนั้นต้องอาศัยพี่สุพจน์แล้วล่ะค่ะว่า หลังจากที่เราใส่แล้วไอ้ระดับความแตกต่างของต้นเนี้ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือเอ่อตอนที่ใส่ทีแรกเนี่ยเอ่อจะสี่ต้นนี้ครับผม
ค่ะ
ต้นนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่สุด
ค่ะ
ใหญ่สุดเลยแล้วก็
ก็คือต้นนี้ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
อ๋อ
ครับ
ตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ต้นนั้น แต่เราใส่ต้นนี้ต้นนี้
ใช่ครับ ใช่
สามต้นนี้
ต้นนี้ อุ้ยต้นนี้ด้วยเหรอ
ใช่
ครับผม
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับต้นนี้มันใหญ่กว่าต้นนู้นอีกอ่ะ อันนี้ก็ต้องยอมรับในเรื่องของนวัตกรรมออร์แกนิกของบริษัท ผู้ชนะสิบทิศนะคะว่าได้ผลดีจริง ๆนะคะ อันนี้เรื่องของผลิตภัณฑ์เนาะ
ตอนนี้ก็คือจะเห็นว่า
ปรากฏว่ามัน มันโตกว่า
ต้นที่ใส่นะครับโตกว่านะครับทั้งสามต้นนะครับอาจจะมีต้นหนึ่งเนี่ยใช้ไล่เรียงกันนะครับผมอันนี้เป็นผลจากนวัตกรรมเกษตรนะครับเพื่อพี่น้องชาวเกษตรคนไทยนะครับครับผม
เออ